ไม่ละโปยิ้มอะไร
ฮะเอ้าก็เขินนะอยู่ใกล้ซินรถเป็นนี้ทุกทีเลย
โอ้
เฮ้ยเสียอาการเหรอ
ไม่ค่อยมีเบอร์ใครเลยโปอ่ะ
แต่มีเบอร์ซินนะแค่นั้นแหละ
มี
ใช่คือ
โปรอะ
แต่เบอร์ซินแค่นั้นแหละ
คือแค่แค่พิมพ์ว่านอนหนูอ่ะขึ้นมาเลยน้องซินคนแรกอ่ะพี่คิดดูดิ
เอ๊ะทำไมมึงพวกมึงสวีทกันจังวะกูไม่อิจฉาแล้วเนี่ยตาร้อนเนี่ย
ว้า
ตอนนี้เจอแล้วหันไปข้างนี่เจอเลย
เจออะไรอ่ะ ไม่เจออะไรอ่ะ
ใส่หมวกน่ารักด้วยแบบนี้อืม
เฮ้ยพี่ปี๊ด เชียบนรถแม่งจีบกันหวานสัตว์เลย
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่ไม่ได้ยินฮัลโหลจีบกันใหม่ได้เปล่า
ลากเหยียบหน่อย
เฮ้ย เชี่ยพี่ปี๊ด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทุกอย่าง
อะไรนะ
อ๋อ
อย่าเข้าใจ
เรียกกัน
อ๋อโอเคโอ
ผิดครับ
ที่รัก
เคโอเค
ขอร้อง
แล้ว
The way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person. I deserve this, I just wanna break these chains.
เป็นดูหนามบินอีกที่หนึ่งไม่มีพอแล้ว
มันมีแค่ในเมืองใช่ไหมไม่ได้แบบนอกเมืองไม่มีฮะ
ใช่ใช่ใช่แค่ในเมืองอย่างเดียว
นอกเมืองมีซอมบี้
ซองเบิงยูเดอร์ได้ปะ
เฮ้ยเชี่ยจีบกันอีกแล้วว่าพี่ปี๊ด
ไปบอกคนของเธอเถอะโป
เว้ยบอกใครคนของโบไม่มีหรอก
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้โปรสดบอกก็บอกเธอไงนี่เรียบร้อยเลยนะ
อืมไม่เอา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 เดี๋ยวซินด่าอีก
ไม่ละโปยิ้มอะไร
ฮะเอ้าก็เขินนะอยู่ใกล้ซินรถเป็นนี้ทุกทีเลย
โอ้
เฮ้ยเสียอาการเหรอ
แต่ซินจะยิงจะแทงโปปูไม่เคยว่าซินเลยนะ
ชอบเขาก็เป็นแบบนี้แหละยอมทุกอย่างแหละ
ปูไม่เคยโกรธซินเลยจะ <laughs> ยอมทุกอย่างเพื่อเธอคนเดียวอ่ะ
ไม่จริง
ชอบเขาอะดิ
โปอะยอมทุกอย่างเพื่อผู้หญิง
ไม่ใช่
ทุกคน
ก็ซินไม่ใช่ผู้หญิงไง
โปเลือกว่า
เออเออ
ชีซินเป็นสาวหวานนะ
ไม่ใช่
จริง
แต่ตอนโปโทรไปอ่ะใช่ไหมซินที่แบบซินรับแบบฮัลโหลช่องรอคือโปแบบอยากจะลงรถ
โอ้โห ไม่หวานตรงไหน
โปโปโปซินเพิ่งตื่นซินเพิ่งตื่นซินเพิ่งตื่น
แล้วไปคนเดียวอ่ะ โปอยากจะลงรถแล้วขับไปคนเดียวอ่ะเอาจริง
เสียงเป็นไงนะโปเสียงเป็นไงนะ
อุ้ย
พี่พี
ๆฮัลโหลหยุดหยุดหยุดทองหล่อเงี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงแบบว่าหน้าดึงขึ้นมาจากเตียงยิบหายเลยใช่ปะ
แบบลุกเธอะที่รักก็เล่นเกมกันเร็ว
เย็ดโดไอ้สัสสวีทสัส
ว้า ว
ไม่มีอะฉบับปรับปรุงอะทิ้งถือหนังสือทิ้งไว้แล้วเผาทิ้งไว้แล้วด้วย
โอ้ยน่าสงสารว่ะโปมันก็ไปเป็นหนังสือเล่มใหม่ให้เขาสิ
จริง
ไม่เอาอะช่วงนี้
เออ
มึงชอบเสียงตอนตื่นเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบอ่านหนังสือ ชอบฟังเพลง
เอ้าก็อยาก
ได้เดี๋ยวเราเป็น
โอเคมึงก็อ่ะอาโปร้องเพลงเก่ง
ให้โปรร้องเพลงให้ฟัง และโปรร้องเพลงเพอด้วย
จะเป็นจะ
มันไปหัดร้องเพลงมาแล้วด้วยใช่
จะจะเป็นหูจะเป็นหูฟังหรือจะไปให้เป็นลำโพงเดียว
เออ และโปรแม่งร้องเพลงเพราะจริงด้วยเฮ้ย
หูฟังก็ไม่เอาลำโพงไม่เอาจะเอาที่รักอ่ะมึง
เข็มมองตาฉันฟิสินวอล์กด้วย ไม่ใช่
พี่ปิ๊ดหนู
ว่าไงครับ
ใครวะ
หนูว่านะในเมืองอ่ะโปน่าจะมีเบอร์ผู้หญิงเยอะมากเลยอะ
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
ไม่มีไม่มีไล่ดูได้เลยไม่มีอ่ะ
ใช่เบอร์ในเครื่องน่าจะมีแต่เบอร์พี่คนเดียวกับเด๋ออะ
เออนี่
อ่ะที่เป็นผู้ชายอาจจะแบบมีเบอร์พี่นครพี่ปิ๊ดเด๋อพี่ฟิวแฟน
เบอร์นคร
นครกู
อะไรเงี้ย
ไม่มี
ยังไม่มีเลยเดี๋ยวเอาจริง
ฮะ
เออไม่รู้ไม่ต้องถามด้วยนี่นี่ก็ไม่ค่อยมีเบอร์ใครเหมือนกันไม่ค่อยเมม
ไม่ค่อยมีเบอร์ใครเลยโปอ่ะไม่ค่อยเมมเบอร์ใคร
ฮะ
เนี่ย
อ๋อแล้ววันนั้น
แต่มีเบอร์ซินนะ
เบอร์
ที่ขอเบอร์ไปซื้อของอะไรนี่คือไม่เมมเลยเหรอ
เออแต่มีเบอร์ซินนะแค่นั้นแหละ
มีแต่
ใช่คือ
โปรอะ
เบอร์ซีนแค่นั้นแหละ
คือแค่แค่พิมพ์ว่านอนหนูอ่ะขึ้นมาเลยน้องซินคนแรกอ่ะพี่คิดดูดิ
เอ๊ะทำไมมึงพวกมึงสวีทกันจังวะกูไม่อิจฉาแล้วเนี่ยตาร้อนเนี่ย
ว้า
เคยเห็นซินจุ๊บมั่วปะ
โอ๊ย
เคยก็ซินทำกับโปรจำตอนก่อนนอนนะ
เอ้ยมึง
เฮ้ย
ไม่เคยทำ
มึงไปมึงมึงไปเปิดดูอันนั้นมึงไปเปิดดูไอ้ช่องม่วงของเขาแบบหน้าแรกอ่ะ
ไอ้ พี่ปีดหยุดหยุด หยุด แม่งเอ้ยเอาเอาบางหมุดเอายังไง ไอ้เหี้ย
เขาปักหมุดไว้นะแบบว่า พี่ <coughs> พี่ <coughs> จุ๊บว่ะ
ไอ้เหี้ยสองพันโอซีนั่นน่ะอย่าเด้อ
แต่ detail ครบด้วย
คลิปนั้นน่ะ
พี่นคร
ครับ
จุ๊บ กูไปแล้ว
เออมันไม่ใช่
ไม่น่าใช่
ว่าใหม่ปะเขามีข้าวยัง
ฉันเลยกันนะ
รถ
ภาพถามสิ
เขาเป็นผู้ชายเราไปกันเถอะ
ซิ่ง
ไอ้เหี้ยตัวเองมีตัวเองมีข้าวหรือเปล่าจะให้เขาอะ
เออเฮียไม่มีข้าวไอ้
กระเป๋า
กระเป๋าสองสองค่ะ
ไม่ให้พี่ปิด
โอ้ก็ไม่มีนะนี่
ไม่โปก็ไม่เคยได้อะไรจากซินอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ใช่ไม่ได้
ได้แต่หัวใจเธอก็พอนะโปนะไม่มีครับ
โอ้โอ้โอ้
มีกันหมดเลยกูนั่งนิ่งเชียว
บื้อพี่ขอโอ้อีกทีนึงดิ
ฮะ โอ๊ยทำไมมีแต่คนแกล้งอะ
ใครแกล้งซินวะ
<laughs> เนี่ยเห็นไหมไอโปไอโปปิดไมค์เลยอ่ะ
ปิดไมค์อะไร
กำลังกรีดกราร์ดเสียงอ๋อเมื่อกี้อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุบโต๊ะอยู่
เฮ้ยทุบโต๊ะเลยเหรอ
<laughs>
ทุบโต๊ะอยู่ทุบโต๊ะอยู่
เออทำไมมีแต่คนแกล้ง
นานๆจะได้เจอซินไงปกติซินไม่ค่อยว่างนะ
ก็เข้าเมืองทุกวันนะ
มึงไม่โทรหาเองโปมึงต้องลองสุ่มโทรแบบบ่อยๆอ่ะถ้ามึงไม่อยู่กับคนอื่นนะ
ไม่ผมไม่เคยอยู่กับใครผมอยู่คนเดียวไม่
ไม่คือโปอยู่กับคนอื่นตลอดพี
ไม่มีอ่ะโปรจกปูนขายยาคนเดียวทุกวัน
่ แบบตอนกลางคืนหนูแอบเข้ามาตีปืนอย่างเงี้ยหนูเห็นโปอ่ะอยู่เลเวลและกฎหมายแหละอยู่บนหลังและขนของไปช่วยเขาโปและ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โอ้เนี่ยมึงมึงต้อง
ผมสีอะไรจำผิดละ
ต้องคิดว่ามีอะไรแอบแฝงในเรื่องนี้นะเขาสนใจมึงเนี่ยโปรู้หมดว่ามึงอยู่ไหนไปทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้สนใจมีมีพี่นครมี
ใช่
เอ้าไม่งั้นแล้วจะรู้ได้ไง
เขามีความรู้สึกหึงหวง
อะ
อุ้ยตกรถ
ฮะ
เห็นปะมีแดงก็มี
โอ๊ย แม่งกูโดนลุมทำร้ายโดนลุมรังแก ไอ้เวิร์กเนี่ย งอมว่ะ พี่ละครบัก กดยกไม่ได้มันเก็บเสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ยมึงดูดิ กางเกงขาสั้นเสื้อเปิดไหล่
เหรียญเข้ายัง
เหรียญเข้าแล้วมัน
เสื้อเอวลอย
เอาเหรียญเข้าก็กด
บังแล้วกด
ขอบสีขาว
X ดิ
แล้วมันกดไม่ได้เนี่ย
สไลด์ สไลด์
แต่ไรไม่ไป มันเก็บ
ตมรอ
ไม่ต้องอ่ะกระทืบดิพี่ไม่ออกใช่ไหม
อ้า
นี่ นี่ไงเป็นไง
เหี้ย
ต่อยอีกสินครมึงต่อยอีก
เป็นไงเอ็ด
ฮะ
โดนกระทืบ
บอก เหี้ย เหี้ยจัง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขินเขินเขินอะไรกันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่บอกให้ต่อยอีกไอ้เหี้ยจัด
แล้วโอ้ยกว่ากูจะลุก
ไม่
ซินเอาเสื้อขึ้นดีๆดิไหนเอาโปเอาเอาเกี่ยวให้เอา
อุ้ย นะ
หวงเหรอ
เออ
หวงเหรอ
เอาเสื้อขึ้นเกี่ยวไหล่ดีๆสิ
หวงเหรอ
ไม่มันกลัวไหล่มันหลุดแบบตกไปทำไงอะ
ฮะไหลไหลมันหลุดตกไป
เปิดไหลเอวลอย
แบบไม่ใช่อะแบบกลัวอีกฝั่งหนึ่งมันตกลงไปมันยุ่งนะ
ฮะ คิด
ตกแตกอีกแล้ว
โอ้ยพี่ปี ช่วยหน่อย
ช่วยอะไรให้ช่วยอะไรบอกโปก็ได้โปช่วยได้เอา
ไหน มึงลองต่อยอีกทีได้โป
ไม่ ไม่ไม่
ผมก็โดนแทง
พี่ปีด
ไม่มี
นี่น้องไง
เราไม่เห็นมีกันเลยวะพี่ปิ๊ด
มีอะไร
ไม่มี
มีหรือเปล่า
โอ้
ไม่มีแฟนกูไม่มีกูรักน้องคนนั้นคนเดียว
ซินซินไม่มีเลยเหรอ
ฮะ
ซิน
อะไร
มีอะเป็นไง
มีใจให้โปอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เออ
ไม่มี
ไม่ทำเสียงดุเลยอะ
ต้องรอตอนไม่โกมันต้องถามตอนไม่โก
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยไม่โกก็ไม่มีอ่ะไม่มีหมดแหละ ไม่มีก็คือไม่มี
เดี๋ยวก็มีกูจะบอกให้จีบคนนี้ยังไงเดี๋ยวกูจะบอกให้
ฮะมี
เฮียมี
ไม่มี
ค่ะไวนิ่งซอมบี้
มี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 
ไอ้เหี้ยทำไมไม่มีเลยวะ กูบักปะเนี่ย
เอามึงมึงเป็นตัวบั๊กของเซิร์ฟไม่รู้เหรอ
เอ้าทำไมพี่ปิดกระเด็นมานี่วะ
ไม่รู้
ไม่หมอปลาโอ้
เฮียต่อยตั้งห้าทีกว่าจะลง
โอ้พี่แค่ห้านะมีดแดงนี่แทงเป็นสิบเลยนะ
มีแดงกับไม้อ่ะเป็น
ใช่หรอ
ใช่
สิบเลย
สนับสนับนี่เป็นอาวุธที่
แสดงว่าสนับแม่งเท่สัตว์ละกูแบบคิดไม่ผิดจริงๆที่กูขึ้นสนับ
ใช่สนับฆ่าซอมบี้เร็วสุดแล้ว
มีแต่มีกับจริงจริงจริง
ได้ได้เดี๋ยวไปลองตีมั่งกระจับอะ
กับฮะ
สนับสนับสนับ
กระจับเขาไว้ใส่ตรงกระเจียว
ไม่ใช่
แต่ละมือแต่ละเดย์มันเจออะไรแบบนี้นี่ตื่นมา
โอ้ย
ดีแล้วที่เจอโปอะซิน
ไอโปทำไมมึงไม่เตือนกูไม่ให้พูดอะไรแบบนี้เห็นไหม
เราเจอซินพอโปซินเจอโปซินก็ยิ้มไม่หุบตลอดแหละใช่ไหมล่ะ
มีคนเห็นไอสัตว์
เหนื่อย
แอบยิ้มไงแอบยิ้ม
เออ
อืม
แบบว่า
แอบยิ้มจริงนะน่ะ
แอบยิ้ม
อุ้ยมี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 
นี่
จะมาแอบยิ้มอะไร
แอบรัก
แค่
อะคำเหนื่อยอะดิ
เขาอยู่ในใจ
ต่อมอดีไหมวะไม่เจอสักตัวเลยอะไรวะ
เดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวมันก็เจอแหละเมืองบนเนี้ย
ตอนนี้เจอแล้ว หันไปข้างนี่เจอเลย
เจออะไรอ่ะ ไม่เจออะไรอ่ะ
ใส่หมวกก็ลากด้วยแบบนี้อืม
เฮ้ยพี่ปี๊ดเฮ้ยลงไปลงไปเก็บซอมบี้กับพี่ปี๊ดดีกว่า เชียบนรถแม่งจีบกันหวานสัตว์เลย
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่ไม่ได้ยินฮัลโหลจีบกันใหม่ได้เปล่า
พี่อะไรนะเมื่อกี้โปนพูดว่าเดี๋ยวนี้หันไปข้างๆก็เจอแล้วอะไรไม่รู้
ฮัลโหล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 
อืม
ไหนโป๊ใหม่ดิ
ถึงจะไม่เจอซอมบี้แต่เจอเธอก็ดีใจแล้ว
คืออะไรนะเจออะไรนะ เย็ดโดไอสัตว์มึงสอนกูทำอะไรอย่างเงี้ยบ้างได้ปะ
โอ้โห เมื่อกี้บอกอะไรไม่รู้ ไม่เมื่อกี้ที่ผมลงรถมันพูดว่าเดี๋ยวนี้น่ารักก็อะไรก็ไม่รู้ใส่หมวกอะไรของมันก็
อืม
โอ
ไม่รู้ไอ้โปอะ
ใส่หมวกน่ารักดี
้
มาเจออะไรแบบนี้ต่อ
เงียบทำไมเนี่ยแอบยิ้มอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะไหนพูดมาสิ
แก้มแตกแล้วมั้งกูว่า
ชัวร์ชัวร์ตรงนี้เขินอยู่
ปากฉีกไปถึงหูละ
แอบด่ากูหรือเปล่าวะ
มันเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
นั่น <laughs> นั่น
ดูดิเขินอะเขินเขินอะหน้าดำเว้ยหน้าแดง
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
ผมเหนื่อยอะผมเหนื่อย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหนื่อยแล้วเหรอไม่มีครับ
อืม
ไม่อะดูแต่ละคนดิ
เหนื่อยอะไรซินเพิ่งตื่นเหนื่อยได้ไง
ผมไปนอนต่อแล้วแม่งไปเล่นในเป็กยังง่ายกว่าอยู่ในเมืองอีกเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
เอ้าดีเหรอว่าไม่เหงาเลยหรอก
ไม่เป็นไรหรอก โปอะไม่เหงาเราโปมีผู้หญิงเยอะแยะ
โอ้ยผู้หญิงเยอะแยะที่ไหนถ้ามีโปรจะมาอยู่อย่างนี้หรอ
โอ๊ย ผู้หญิงไม่เข้าไงเลยอยู่แบบนี้ถ้าผู้หญิงเข้าอย่าหวังเลยกับพี่ปิ๊ดก็ไม่อยู่
พี่ปิ๊ดพูดไปดิปิ๊ดพูดไป
เห็นไหมคนเขารู้กันทั่ว
ก็ที่พูดมาก็จริง
มึงก็ทิ้งกูไปเมื่อกี้
เอาไอ้เหี้ย
พอเห็นนมไม่ได้ไปหานมตลอดไอสัตว์
โอ้โหพี่แจ๊ค โอ้ ซินมีแมวเขาปะเนี่ย
ดูดิ ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่
ทำไมอ๋อมีไม่มีแมวเลยเหรอสักตัวเลยเหรอ
ไม่
โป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 มึงก็ขอให้ไอ้นี่เนี่ยขอไอ้แหละทีเบกไอ
โอ้ยโปจะซื้อแมวให้เหรอ
ไม่ไม่
ดีอ่ะแล้วก็ซื้อให้ซิน
ไม่ใช่ลองมาดูที่ของโปก่อนไหมล่ะ
ฮะ
แมว
ดูอะไร
<laughs> เผื่อจะชอบแมวโปไง
ดูแมวเหรอ
เชี่ยชวนไปดูแมวแล้วล่าสุด
ชมดูแมวไอสัตว์ เอ้ยไปกินลำยอนน้องพี่ไหม
โอ้กลัว คนก็เริ่มด่ากูแล้วเอาจริงแล้วพอละ
ไม่ใช่ คือโปโปอย่าเอานิสัยโปที่แบบใช้กับผู้หญิงคนอื่นเอาไปใช้กินได้ปะ
ไม่เคยโปไม่เคยพูดแบบนี้ใครหรอกจริง
อ๋อไอที่ชวนแบบไปดูผีทรงผีเสื้อที่ห้องนี่คือโปก็ชวนบ่อยไม่ใช่เหรอ
เห็นไหมครับ
โปไม่มีผีเสื้อโปมีแต่หิ่งห้อยอ่ะ
ฝากมีไหมพี่เป็ดความ
ฮะ
หิ่งห้อยคืออะไรอ่ะไม่มีครับ
หิ่งห้อยเวลาเปิดไฟมันจะกระพริบกระพริบแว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 บไงพี่หิ่งห้อยอ่ะไม่เคยเห็นหรอ
เอ๊ะมึงเป็นผีกระสือเหรอมึงเป็นผีกระหังเหรอมึงเป็นผีโพงเหรอ
แต่ละคนน่ะ
ผีโพงด้วย
โห พี่โคตรเก่าเลยผีโพง
ถึงจัดผีโพง
อุ้ยมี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 
ไอ้เชี่ยเป็นไปไม่ได้ละโปไม่มีเลยสักตัวเลยอะไรวะ
ไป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 
เดี๋ยวมันก็มี
นครน้องหน้าข้างหลัง
อ๋อเด็กเด็กก็มีจริงๆเหรอ
อืม
แล้วแต่พี่อ่ะเอา
ฮะเซน
อ่ะเอาพี่เอาข้างหลังนครน้องหน้าไป
เดี๋ยวก็มีจริงๆเพราะถามพี่นครได้ว่าซินเคยแบบหาไม่เจออะจนแบบไปอยู่เมืองบนอะ
ไอสัตว์ไม่มี
อะไรนะ
สวนกูด้วย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยตายตายพี่ปิ๊ดผมจะตายชิบหาย
อ่ะเหี้ย ต่อยกันละว่าต่อยกันละ
<laughs> ทำไมไม่ตายวะ
มีคนถามว่าโอ๊ยพี่ซินรู้ได้ไง
ฮะ
รู้เรื่องอะไรอ่ะ
คือเรื่องอะไรวะ
เรื่องหิ่งงหิ่งห้อยไงแสดงว่าโปมันชวนซินแล้วแน่เลยซินรู้อ่ะ
อ๋อชิบหายแล้ว
อุ้ยแต่แล้วทำไมเราทำไมทำไมเราตกข่าวอย่างนี้ล่ะ
เออ
ฮะ
นั่นดิเรื่องผีเสื้อผีเสื้ออะไรไม่รู้จริงพี่ปิ๊ดเราไม่รู้เลยเว้ยเรื่องเนี้ย
อ๋อ เราไม่รู้เลยกูว่าแล้ว
เชี่ยชวนสาว
ไปอยู่กับไอ้โป
คืออะไรวะ
อะไรวะ
แน่เลยไปกรุงเทพอ่ะ
ไป เรียบด่วนโปอยู่เรียบด่วนน่ะก็ซีนชอบเลย
ฮะ
<laughs>
เหี้ยอะไรเนี่ย
ยังไม่จบไอ้นี่
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มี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 
ไม่มี
ก็เก็บของเรียบร้อยจะได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
เยดโดสวีทหวานสัตว์
<laughs> พูดไปพี่เดี๋ยวคนก็เชื่ออีก
ตือดือดือดือตือดือดือดือ
ไม่เป็นไรไปอยู่กับโปสิไปอยู่สลัมดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โหแรงมากสรุปบ้านในโปอยู่สลัม
บ้านโป
<chuckles>
ไม่ บ้านโปคล้ายๆกันแหละอุ้ยโปมีแล้ว
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เห็นไหมโปมีแล้วเนี่ย เป็น โอ้ยหนูเหนื่อยว่ะ แต่ละคนน่ะดูนี่ ไม่ไหวไม่ไหว ปวดหัว
ลากเหยียบหน่อย
เฮ้ย เชี่ยพี่ปี๊ด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทุกอย่าง
อะไรนะ
อ๋อ
อย่าเข้าใจ
เรียกกัน
อ๋อโอเคโอ
ผิดครับ
ที่รัก
เคโอเค
ขอร้อง
แล้ว
โปรไม่เรียกผู้หญิงทุกคนว่าที่รักหมดแหละ
ไม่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 มีอ่ะไปหาไปหาฟังดูได้เลย
เยอะแยะ
ไม่นะพี่เคยพี่เคยได้ยินโปพูดกับซินคนแรกเลยนะที่รักอ่ะ
ไม่ เอ้ยขนลุก
ขนตรงไหนอ่ะ
อยู่ ฮะ
ปิดปิดปิด
ใจเย็นใจเย็น
ปิด ไอ้เหี้ย ว่าเริ่มเละเทะ
ขนแขนขนหน้าแข้งขนรักแร้อย่างงี้ปะ
ไม่ไม่ใจเย็นนะ
โอ้ย
แหน่โปกูว่ามึงจีบอีกหน่อยอ่ะติดเชื่อเลย
เก็บทรงไม่อยู่
โอ้ยถามพี่นครนี่เป็นปีอ่ะจีบไม่ติดอ่ะ
มึงทิ้งทุกคนมาหาคนนี้ได้เลย
เอา
เกี่ยวอะไรกูเนี่ย
<laughs>
อ่ะโปกูจะบอกให้มึงอ่ะจีบตอนนี้มึงอย่าจีบตอนไหนนคร
ใช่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 
ไอ้เหี้ย
มึงจีบตอนนี้โอกาสมึงคือตอนนี้ไม่ใช่ตอนไหนนคร
ใช่ใช่ใช่ถูก
โอ้ยเหนื่อยว่ะแป๊บนึง
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบด
เฮ้ยเจออะไรแบบนี้วะ
ไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นน่ะ
บอยแบบนั้น
ครับ
ลองรัก
จีบไปดิ
เออไอโปร้องเพลงไปก็บอกอยู่ชอบช่วงนี้อะไรชอบฟังเพลงไอโปร้องเพลงไป
ดูไหม ลองให้ฟังสองคนเนี่ยซิน โอเคปะ
อ่ะ
เชี่ยมันเออเก็บทรงไม่อยู่จริงว่ะพี่ปิ๊ด
มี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 
พี่จะเสียอาการไปแล้ว
มีใจหรอ
อืมมีตั้งนานแล้ว
เย็ดโด
ผมเหนื่อยครับผมเหนื่อยผมเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ครับ
น่ะเงียบไปแล้วปิดไมค์ไปแล้วเสียอาการชัวร์ทรงเนี้ย
โอ้ยฟังอยู
ใช่เขินมาแบบว่าแบบ
่
น่ะขึ้นเสียงขึ้นเสียงขึ้นเสียงดังเ
พูดไปยิ้มไปอ่ะ
ฟังอยู่
พื่อน
แก้มมัน
เออ
ค่ะ
ตึงนะแก้มมันตึงนะมันเจ็บแก้มนะ
เดี๋ยวไปร้องให้ฟังเดี๋ยวร้องให้ฟัง เดี๋ยวไปร้องให้ฟังนะซิน อยากฟังเพลงอะไร
ไอ้เสียงแบบนี้กูว่าขนลุกทั้งคืนนะ
มาเจออะไรแบบนี้วะ
หา
ร้องเพลงให้กันฟังอ่ะ
อืม
เขาจีบกันต้องร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอเอ้ยมีแหมทีนี้มีเยอะเลยกูทีนี้เอา
ใช่ร้องผู้หญิงชอบผู้ชายร้องเพลงนะเว้ย
ใช่หรอ
กูหัดร้องเพลงอยู่นี่ไง
เหนื่อยอ่ะซินเหนื่อยอ่ะทุกคน
เพนชอบฟังเพลงอะไร
เพลงลูกทุ่ง
ไม่ไม่ใช่
วัดจักรพันธ์เนาะ
ไม่ใช่ซินเนี่ยนั่นแหละอันนั้นพี่ปิ๊ดชอบฟังแล้วแหละเพลง
เหลี่ยมเล่เลไลอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาฟังเพลงอะไรที่กูไม่ฟัง
ฮะ
กูจะบอกให้ก็ได้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเดี๋ยวมึงทักมาหากู
มีข้างหน้า มีค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เปลี่ยนจากทักไปหาพี่ทักไปหาซินโดยไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอพี่
เฮ้ยเชี่ย
เออมึงก็ทักไปเลยดิอ่ะแล้วกูส่งให้ก็ได้แป๊บนึงนะ
พูดเล่น พี่พี่อย่ามุพูดเล่นพูดเล่น เชื่อแล้วเขาคิดจริงจังนะนี่
ไม่เคยคิดอะไร
จริงจังแล้วไงวะมึงเขาเป็นคนไม่ดีตรงไหนทำไมมึง
ง่ายกับ พี่ปิดฝาลงเตียงมันยังเนี่ย
ไม่ ต่อให้กูลง stream มันก็มีอีกสองคนที่กำลัง stream อยู่
โปลองโปลองไอ้บ็อกซิ่งเรียกชื่อซินเรียกชื่อซินใกล้ๆไมค์ดิ
อ๋อตีหมดเลยเหรอ เชี่ยจะเรียกว่าไงไม่เคยทำเลยจริง
เขาก็ลองพูดใกล้ๆไมค์ลองดูลองเรียกชื่อมันน่ะ
ๆอมไม่เลยปะ
เอออมไปเลย
ไหนลองไหนลองว่าดิพี่โปคะไหนพูดดิ
เว้ย
เหมือนเหมือนที่เรียกพี่พีทคะวันนั้นอะ
ไหนลองสิลองดิ
ไม่ชอบแกล้งกูกันจังวะ
แบบที่ได้ไมค์มาใหม่ๆวันนั้นอะ
ซินอย่ายิ้มซินอย่ายิ้มนี่เอาเร็ว
ว้า
อ้าวไม่ไม่เรียกพี่โปก็ได้เรียกเรียกชื่อเฉยๆก็ได้โปคะ
มันโดนแกล้ง
เออ
ก็ได้
เออ โปลองเรียกโปก็ลองเรียกบ้างดิซินครับว่าเออลองดิใกล้ๆไมค์อ่ะอมไมค์ไปเลย
อ่ะโปคะก็ได้ ไหนลองดิโปลองดิลองดิ
ไม่ทำไมหนูโดนแกล้งคนเดียวเลยวะ
ไหนลองไหนลองไหนลองซินครับดิ
ๆอย่าเขินว่าไม่เอาไม่เอา
ไหนดิ
เอ้ยเอาคือเออคืออะไร
เอาเขินอะไรอีเหี้ยไม่มีใครเห็นอ่ะมีกันอยู่สี่คนเนี่ย
ไม่มีใครเห็นไอ้เหี้ย
อยู่สี่คน
ไอ้เหี้ยมีกันอยู่สี่คน
เอาโปเร็วเรียกเรียกชื่อเออเรียกชื่อเฉย
กูจะไม่บอกใครกูสัญญา ไหนลองไหนลองซินครับดิไหนดิ
หามันต้องแบบใกล้ไมค์เหรอ
ช่วยด้วยหนูโดนแกล
เออใกล้มาเลย
อืม้
งอ่ะ จริง
ไอ้เหี้ยอันนี้คือจอดรอฟังเหรอ
กูกูคาดหวังใช่คาดหวังเลย
ใช่กูปิดเพลงเลย
แล้วต้องพูดอะไรต้องพูดอะไรลองพูดพูดอะไร
ซินครับคิดถึงพี่ไหมครับ
ซินครับคิดถึงพี่ไหมครับ
เย็ดโดไอสัตว์ขนลุก
เรียบร้อยมีมีคนนิ่ง
ซิน ซิน
มีคนนิ่ง
ฮะ
ไหนตอบมาซิคิดถึงพี่ไหมครับ
ว่า อี
เนี่ยเสียงแบบนี้คือเขิน
ฮะ
เสียงหยี
ถูก เขินใจ
เสียงแบบนี้คือเขินใช่ไหมนครรู้กันใช่ปะ
ไม่เป็นอ่ะบ็อก บ็อกซิ่งไม่ได้วะ
เออรู้กันพี่พี่ปิ๊ดรู้กันเฮ้ยมาแล้วพี่ปิ๊ดมาแล้วพอได้มา
รู้กันอะไรกันโอ้
เปิดไหล่เอวลอยดือขาวกระจ่างใส
ไอ้เหี้ยมีคนบอกกางเกงจะขาด เขินบิดอ่ะ
ไม่หรอ
เกงใครจะขาดเกงพี่ปิ๊ดเหรอมันตกขาดตรงไหน
พี่อะไรอ่ะหนูว่าเหนื่อยตอนนี้ดูแต่ละ
อ๋อไม่ใช่กู
อ๋อ
คนที่หนูเจอในวันนี้นี่คือแบบสังคมหล่อหลอมจัดมี
นี่พี่ปิ๊ดพี่เขาบอกมาแล้วนี่เปิดไหล่เอวลอยดือขาว
ฮะ
โอ้ยสะดือขาวไอ้เหี้ยหายากนะเว้ยปกติเขาจะสะดือดำสะดือจุ่นกัน
ใช่ใช่
ไหนลองไปดูสะดือใกล้ๆสิ
ทำไม จัดเห็นไหม
ตรงนี้ไม่เห็นอะ
ไปดิมึงลงไปดิ
เห็นไหมแต่ละคนที่จัดเลย
โค้งพอดี
ไหนดูดื้อหน่อยสิ
ไปดิ
ไม่เห็นสะดือเลย
ว่าโดนมีด ว่าเดี๋ยวโดนมีด
ไอ้โป๊มึงรีบขึ้นรถมึงรีบขึ้นรถไอ้สัตว์มึงรีบขึ้นรถ
ไม่เห็นสะดือซินเลยอะ
ผมเหนื่อยครับ ว่าพี่นะ
เดี๋ยวนี้แต่งตัวน่ารักจังเลยอะซินฮะ
ใช่เป็นสาวหวานเฉยกูยังงงโปมึงจีบ
เปิดไหลเอลลอยคือขาก็จะใส่
เออ
จีบตอนนี้แบบพี่ปิ๊ดบอกอะเรื่องจริง
สิครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
แต่ก่อนใส่เสื้อยืดอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไอซีนเปลี่ยนไป
เมื่อก่อนก็ใส่แบบนี้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ตอน
ใส่ครับ
นี้น่ารัก
ไหนวะ
เดี๋ยวนี้
ตอน
ไม่เกี่ยว
น่ารักขึ้น
ไหนวะ
ไม่เกี่ยว
เยอะเลย
มีอยู่
มันเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกตอนนู้นอ่ะตอนตอนไหนนครอ่ะเข้าไปผิดจังหวะกูจะบอกให้ถ้ามึงจีบ
เคยใส่แบบนี้อยู่ ฮะ
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้นะติด
ไอ้สัตว์แล้วก็กูโดนเฉย
มึงจีบตอนนี้มึงเชื่อกูโปมึงจีบตอนนี้
บน
เชีย พี่ปิ๊ดรู้จริง
ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ
คนขับมี
รู้ได้ไง
เอ้าก็จอดขนาดนี้
ก็เขาลงรถไปน่ะไม่เห็นไง
อ๋อเหรอ เออวะถามโง่ๆเนี่ย
หรือว่าโปโง่อยู่แล้ว
โง่เพราะรักเธอไง
ใช่ซินจะหลอกโปอะไรโปก็ยอม
ไม่อ่ะมีผู้หญิงหลอกโปเยอะแหละ อย่างโง่ไปกว่านี้อีกเลย
เอาก็
โอเคงั้นซินจะเป็นคนแรกที่จริงใจโอเค
ก็ซิน
เออโอ
เลย
เออซิน
ฮะ
เคมา
ก็จริงใจซินแต่ไม่ต้องหลอกโปเลยโปมโดนหลอกมาเยอะแล้ว
แล้วทำไมมันโยงมาเป็นแบบนี้อ่ะ
โปมก็รู้นี่ก็รู้นี่ว่าโปโดนหลอกมาเยอะอะ
ใช่คนอื่นเขามีแต่คนมาหลอกโปเนี่ยสงสารมันเนี่ยเราก็จริงใจ
เออ
โอ้ย
จริงใจเนี่ยจริงใจไม่มี
ไม่เป็นไรงั้นจะเป็นคนที่หลอกอยู่ต่อไป
โอเคโปมันก็ยอมให้หลอกอยู่แล้วแหละมันยอมโง่
อืม
ใช่
ฮะ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอ่ะ
ไอ้นี่
โอ้ย
ใช่ถึงซินหลอกแต่ใจให้เราโอเคปะ
เนี่ย
มาเต็มใจให้หลอกอะไร ไม่มีอ่ะ
เอา ไอ้โปก็มันรู้อยู่แล้วว่าเขาเขาหลอกแต่ก็เต็มใจ
มีซอมบี้
เฮ้ยมีมี
ให้เขาหลอก
ขายผลไม้
มีมีมี ไอ้โปมันยอมไม่ถอกลอกเลย
เอ้ย <laughs> บอกหลอกบอกหลอก
ฮะ
อยู่กับไอ้ก๊อตอยู่อยู่ใครไม่รู้
นี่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 เอามือเกี่ยวขึ้นเอาเสื้อเกี่ยวดีๆมันเนี่ยไหลตกแล้วเนี่ย
พูดว่าอะไรนะ
ไอ้ลีฟอยู่นะโทรหามันดิ โทรหามันดิลีฟว่ามันอยู่กับหญิงอะ
บื้อทำโปทำไม
อยู่ดีๆก็เอามือมาเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้
มันเกี่ยวเสื้อให้อย่างงี้ก็เห็นเห็นเสื้อตก
เกี่ยวเบ็ดปะ
ฮะ ไม่แล้วลืมว่าต้องชุบไม่รู้ว่ามีซอมบี้หรือเปล่านะจุดต่อไป
เออแล้วมันไม่ชุบล่ะโปถ้ามีซอมบี้บอกนะ
ไม่ไม่ขอพูดมาด้วยอะ
ทุบเลยก็ได้
เอ้ยมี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 
มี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 
เอาชุบ
ฮะมันขึ้นกำลังชุบอีกแล้วอะ
เอ้า
ชอบบัก คือมันกดชุบไปแล้วรอบหนึ่งใช่ปะมันขึ้นกำลังชุบแต่มันไม่ได้ตัวมันไม่ได้กดแบบ พูดยังไงดีวะตัวมันไม่ได้ลงไปชุบอะ ฮะ
ขอบคุณครับ
พี่วอสช่วยด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะแล้วบอกมีซอมบี้แล้วทำไมไม่เห็นไปฆ่า
เฮ้ย
เออมีเออไม่เอาว่าเดี๋ยวซินไม่ชุบโปไง
อุ้ย
ลงไปฆ่ามันซะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย ขออีกที
เฮ้ย
ได้ครับที่รัก
เฮ้ย เฮ้ย
เออ ไอสัตว์ไอเสื้อขนลุกไอ้เหี้ยกูอยู่ในที่ไหนมาเนี่ยคนจะมาสวีทหวานอะไรกันตอนนี้ไอสัตว์
เฮียอะไรกันเนี่ย คนลุกเฮียอะไร เฮียอะไรกันเนี่ย
เวลาอยู่สองคนหวานกว่านี้อีกนะ
อี
เชีย
มึงแชร์จอให้กูดูด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ก่อนก่อนจะอยู่สองคนอะ ไม่มีวันอะ
ฮะ
เฮ้ยมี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 
เฮ้ย
อุ้ยคนเขากอดกันเห็นปะ
อุ้ยเฮ้ยชาวชนใหม่พี่ชาวชนใหม่
เอา
พี่เอาเอา
ไหน
ขอเก็บของ
เอามีมีมี
ไอ้เหี้ยมึงจีบซินอยู่โอ้ใจเย็น
นะ ว่าเธอไม่ได้คิด ไป เครียดแล้วอ่ะใครอยู่กิ๊กอยู่ข้างล่างกูเนี่ย
มาบเขาให้
เฮ้ย เชียแล้วกูแล้วกูถ่าย
อุ้ย อุ้ย
อืม
ทันแล้วกูถ่ายทันแค่นั้นแหละแล้วกูถ่ายทัน
เก็บของไว้ตู้อยู่อย่ามาก่อน
เชียโปไม่เป็นไรเว้ยกูถ่ายรูปไว้ทัน
ฮะ
ลง Twitter เลย
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วดูดิผมสีเดียวกันด้วยพี่จริงวะเรื่องนี้มีมูล
มีความรักไอ้สัตว์
ไม่มีครับ ผมกล้าพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซินทำลายโปรทำไมเลยอ่ะ
หิ่งห้อยห้องเราน่ารักนะใช่ไหมใช่ไหมโป
มันห้อยเลยอ่ะหิ่งห้อยนะ
ใช่ห้อยตรงเตง
อืมไฟวิบวับวิบวับเลย
ซินจะบอกว่า
ว่า
ซินแทงทุกคนที่กอดซินนั่นแหละ
หา
ไม่หา
อ่ะงั้นพี่กอดบ้างมา
ยกเว้นพี่ปิ๊ด คนที่แบบเหมือนญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยซิน
อ่ะ โอ้โห นี่ไง
เอา